ความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดยะลาที่เล่าสืบต่อกันมา เหตุการณ์แห่งความประทับใจอย่างมิรู้ลืม ในวันที่ไปเฝ้ารับเสด็จ และเฝ้าชมงานพระราชพิธีสมโภชและขึ้นระหว่างพระเศวตสุรคชาธาร ที่ทางจังหวัดยะลาได้ทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีสมโภชขึ้นระวาง ที่จังหวัดยะลาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด พระราชทานนามว่า พระเศวตสุรคชาธาร บรมนฤบาลสวามีภักดิ์ สุภลักษณะเนตราธิคุณ ทศกุลวิสิทธิพรหมพงศ์ อดุลยวงศ์ตามพระหัตถี ประชาชนะสวัสดีวิบุลยศักดิ์ อัครสยามนาถสุรพาหนะ มงคลสารเลิศฟ้า จากบันทึกเรื่องราวของพระเศวตสุรคชาธาร หรือคุณพระเศวตเล็ก เป็นช้างพลายเผือก เกิดในป่าตำบลกาลออำเภอรามันจังหวัดยะลา นางเหมอเลาะซึ่งเป็นภรรยาและลูกผู้พบช้างเล่าให้ฟังว่า สามีและพ่อได้ขึ้นไปทำสวนบริเวณเทือกเขากาลอ ระหว่างเดินทางกลับบ้าน ได้มีลูกช้างพลายอายุประมาณ สามถึงสี่ เดือน ซึ่งพลัดหลงจากฝูง เดินตามพ่อและสามีของตนเองด้วยท่าทางอิดโรย ทั้งสองจึงได้นำมาเลี้ยงได้ประมาณ แปด วัน มีชาวบ้านในละแวกนั้นบอกกับครอบครัวว่า ช้างตัวนี้เป็นช้างเผือก ทางครอบครัวจึงได้ปรึกษานายเจ๊เฮงหรตี กำนันตำบลกาลอ ทางกำนันจึงได้แจ้งทางจังหวัดทราบ และได้นำลูกช้างดังกล่าว ไปให้พันตำรวจเอกสิริคตหิรัน ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาในขณะนั้น
Abang noh, abang abang mak ah.
Ah.
Faham dia boleh dua pak ya.
Ha. Ya boleh mana tu?
Buat ayah ya tahu bukit tu.
Ha, Bukit Kala lah.
Oh, jadi turut demo ibu ya tinggal kan demo pergi turut demo tak tahu kata kat apa. Ya, ya haluk lagi.
Ha, lepas tu? Ha, jumpa gajah tu umur apa kau tu gajah?
Eh gajah haluh lagi besar kambing tu ya.
Ha, tu lepas tu berjumpa ambil buat klip lagi.
Baju pak turut demo kelek ibu ya tak ada lah.
Oh, ya turut bukan kata kita ambil hari tak?
Eh tak dia turut demo tak tahu nak pergi kat mana kak. Temu batai kayu demo kek.
Ah.
Dah duk turut bah bah dah.
Ha ha.
Lepas tu turut kelek mari buat kandang di situ.
Ah, buat kandel.
ในงานพระราชพิธีสมโภชในครั้งนั้น ได้ปรากฏภาพเด็กชายอายุราวสิบขวบ ทำหน้าที่ดูแลพระเศวตสุรคชาธารอย่างใกล้ชิด ซึ่งเด็กชายที่ปรากฏบนภาพถ่ายนั้นคือนายธนิตคุมพสาโน ปัจจุบันเป็นหัวหน้าแผนกกิจการสังคม และสิ่งแวดล้อม การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสามยะลา โดยเขาได้เล่าให้ฟังว่า ขณะที่ช้างอยู่ที่จังหวัดยะลา เขาได้เล่นและดูแลช้างจนเกิดความสนิทสนม และภายหลังพิธีสมโภชก็ได้รับหน้าที่ดูแลพระเศวตสุรคชาธารในระยะเวลาหนึ่ง ที่วังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทำให้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างใกล้ชิด
สิ่งหนึ่งที่มีความภาคภูมิใจในฐานะที่เป็น ประสบกนิกรของพระองค์ วันที่ที่ระวังขึ้นระวังช้างเนี่ย ก่อนที่พระองค์จะเสด็จกลับ พระองค์ก็เดินมา ที่ช้างแล้วก็ตัวที่ผมอยู่ แล้วพระองค์ก็ตรัส เนิบๆเลยนะครับ ชัดยังก้องอยู่ในหูเลย ท่านตรัสว่าพระสหายแล้วเราค่อยเจอกันนะ ความประทับใจในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีกับเด็กคนเล็กๆเป็นธุลีนะฮะแล้วพระองค์ก็ทรง ให้ความเมตตา ในพระมหากรุณาธิคุณเนี่ยในการที่จะ ตรัส เบาๆแผ่วๆ ไม่รู้ลืมครับไม่รู้ลืมแต่ถ้าการที่เราได้ดูแลช้างเผือกคู่พระบารมี ด้วยความรักด้วยความเอาใจใส่ นั่นคือสิ่งที่เป็นการ แสดงออกถึงความจงรักภักดีแด่ล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าเนี่ย ก็ถือว่า ผมควรที่จะมีค่าของความภาคภูมิใจ คนหนึ่งที่ได้ทำงานนี้ให้พระองค์ครับ
พระเศวตสุรคชาธารนับเป็นพระยาช้างต้น ช้างที่สามในรัชกาลที่เก้า หลังจากพิธีสมโภชขึ้นระวาง และย้ายไปยืนโรงที่โรงช้างต้น พระราชวังดุสิตทรงเป็นพระสหายในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมื่อยังทรงพระเยาว์ได้ตามเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานไปยังวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อยู่เสมอ ทุกวันนี้ในใจกลางเมืองยะลา มีการสร้างอนุสรณ์พระเศวตสุรคชาธาร ณ จุดที่มีพระราชพิธีสมโภชรับ และขึ้นระหว่างพระเศวตสุรคชาธาร เรียกว่าสนามโรงพิธีช้างเผือก พร้อมทั้งมีการสร้างศาลาพระเศวต มีศาลาธรรมศาสตร์ ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงประทับตอนงานสมโภช นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น และหลังจากนั้นยังทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแก่ราษฎรในจังหวัดยะลาเสมอ เหมือนที่ได้พระราชทานแก่พสกนิกรทั่วประเทศ ที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน